ดูเกมกันต่อนะครับให้มาโอ้ทะลุช่องสวยเลยครับสุภโชคให้มาถึงยูยะสโนะเกี่ยวซ้ายซ้ายแล้วปั่นซ้าย 1-0 สุดสวยเลยครับซัปโปโรขึ้นนำแล้วครับ
โอ้และสุภโชค สารชาติแอสซิสต์อีกแล้วนะครับแล้วก็แอสซิสต์ให้ยูยะอาซาโนะยิงอีกแล้วเหมือนกันนะครับโอ้เป็นจังหวะที่เข้าทำสวยมากนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ timing จังหวะนี้ โอ้ทั้งคนจ่ายแล้วก็คนยิงครับส่งผลให้ consadolesaporo ครับออกนำจูบิโร่1-0ดูอีกครั้งครับเปิดมาไม่ดีนะครับ จังหวะเขาไม่มงเช็ดลูกสุภโชคนี่ครับตาดีมากครับจ่ายอยู่ช่องจังหวะเดียวน้ำหนักดีเช่นเดียวกับอาซาโนะก็วิ่งช่องดีแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายปั่นสวยงามครับ โอ้เป็นจังหวะการเข้าทำที่สมบูรณ์แบบของฮอกไกโด consadolesaporo ครับโอ้โหปั่นลูกนี้หมดสิทธิ์เลยครับจิซูโบอิประตูของจูบิโร่ เอาแล้วครับออกนำแล้วสำหรับ consadolesaporo